การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศโลกในปัจจุบันสืบเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย จึงก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมนุษย์เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และนับวันจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ซึ่งสร้างความเสียหายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน เหตุการณ์และปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง เป็นสถานการณ์ที่ไม่ทันรู้ตัว หรือรู้ตัวแต่ไม่ทันเตรียมการในการป้องกัน หรือขาดความรู้ ทักษะและประสบการณ์ในการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งประเทศไทยมีความเสี่ยงต่อภัยพิบัติต่างๆ อาทิ ภัยน้ำท่วม ดินถล่ม แผ่นดินไหว สึนามิ ภัยแล้ง และอื่นๆ ในขณะเดียวกัน ก็มีประชาชนจำนวนมากที่ไม่มีข้อมูลสำหรับการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ จึงไม่สามารถหาทางป้องกันและปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเมื่อเกิดภัย ดังนั้นเพื่อเป็นการให้ความรู้และสร้างความตระหนักแก่ประชาชนเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ เราจึงรวบรวมข้อมูลอันเป็นประโยชน์เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติแต่ละประเภทดังนี้ การเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ หนึ่ง เตรียมพร้อมก่อนภัยมา สร้างแผนฉุกเฉิน เช่น หาวิธีแจ้งเหตุ กระจายข่าว เส้นทางอพยพ กำหนดจุดปลอดภัย และประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สอง เตรียมพร้อมด้านร่างกาย ที่อยู่อาศัย และสัตว์เลี้ยง รวมทั้งต้องซักซ้อมบ่อยๆ ในเรื่องการอพยพและการสื่อสาร สาม เตรียมปัจจัยสี่ จัดเป็นชุดให้หยิบฉวยง่าย จัดเตรียมน้ำ ยารักษาโรค และของใช้ที่จำเป็นใส่ถุงเป็นชุดๆ เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย สี่ ติดตามฟังข่าวสารบ้านเมือง ห้า ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ประชาชนทั่วไป ภัยจากน้ำท่วม หนึ่ง ติดตามข่าวสารและเชื่อฟังประกาศจากเจ้าหน้าที่ สอง สับคัทเอาท์ไฟก่อนออกจากบ้าน และอพยพจากพื้นที่น้ำท่วมสูงอย่างทันที อย่าห่วงทรัพย์สิน ให้ห่วงชีวิตตนและคนรอบข้างก่อน สาม โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้ถูกไฟดูด ให้การปฐมพยาบาลตามคำแนะนำ หากหัวใจหยุดเต้น ให้รีบกดหน้าอกช่วยหายใจ สี่ ห้ามลงเล่นน้ำหรือพายเรือเข้าใกล้สายไฟ และระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ และเชื้อโรคที่มากับน้ำ ห้า หากเดินลุยน้ำ หลังจากเข้าบ้านแล้วควรรีบล้างเท้าทำความสะอาดและเช็ดให้แห้ง หากเท้ามีบาดแผล ควรชะล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันโรคน้ำกัดเท้า หก นำถุงพลาสติกใส่ทรายหรือดิน อุดที่คอห่านและท่อน้ำทิ้ง เพื่อป้องกันน้ำท่วมดันเข้ามาทางโถส้วม ภัยจากน้ำท่วมเฉียบพลัน หนึ่ง ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และปฏิบัติตามคำแนะนำ สอง สับคัทเอาท์ไฟก่อนออกจากบ้าน แล้วรีบอพยพขึ้นที่สูง โดยหลีกเลี่ยงแนวทานน้ำ ช่องระบายน้ำ สาม สวมเสื้อชูชีพเสมอ ห้ามเดินฝ่ากระแสน้ำ และใช้ไม้ปักดินคลำทาง เพื่อสังเกตว่าดินตื้นลึกแค่ไหน สี่ ห้ามขับรถฝ่ากระแสน้ำท่วม และถ้าหากน้ำขึ้นสูงรอบๆรถ ให้รีบออกจากรถ ห้า อย่าเสี่ยงช่วยผู้อื่น หากอุปกรณ์ไม่พร้อม เพราะอาจไม่รอดทั้งคู่ หก โทรแจ้งสายด่วนฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้บาดเจ็บ ภัยจากดินโคลนถล่ม หนึ่ง หากฝนตกหนักให้สังเกตสัญญาณเตือนภัยของเหตุดินโคลนถล่ม เช่น เสียงต้นไม้หัก หินก้อนใหญ่ตกลงมาน้ำมีสีขุ่น สอง อพยพไปในพื้นที่สูงและมั่นคง ตามเส้นทางที่เตรียมการไว้ เมื่อได้รับสัญญาณเตือนภัย สาม ตั้งสติ ท่องไว้ รักษาชีวิตก่อน ทรัพย์สินไว้ทีหลัง ให้นำของใช้เฉพาะที่จำเป็นติดตัวไปเท่านั้น สี่ หากพลัดตกน้ำ หาต้นไม้ใหญ่เกาะแล้วรีบขึ้นจากน้ำให้ได้ ห้า หากหนีไม่ทัน ให้ม้วนตัวเป็นทรงกลมให้มากที่สุด เพื่อป้องกันศีรษะกระแทก ภัยจากแผ่นดินไหวและสึนามิ หนึ่ง อพยพตามแผนของหมู่บ้าน ชุมชน หรือจังหวัด สอง หากออกเรือขณะเกิดสึนามิ ห้ามเข้าใกล้ชายฝั่งเด็ดขาด และให้อยู่ในบริเวณน้ำลึก สาม หากอยู่ในบ้านขณะเกิดแผ่นดินไหว รีบหมอบลงใต้โต๊ะที่แข็งแรง หากอยู่ภายนอกอาคาร ให้อยู่บริเวณที่โล่ง ไม่มีสิ่งกีดขวาง สี่ ใช้ผ้าปิดปากและจมูก เพื่อป้องกันฝุ่นและสิ่งแปลกปลอม ห้า หยุดรถและจอดชิดขอบทาง อย่าออกจากรถจนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัย หก เมื่อเหตุการณ์สงบ เร่งตรวจสอบ ตรวจดูสายไฟ ท่อน้ำ ท่อแก๊ส อย่าเปิดใช้จนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัย ภัยจากพายุ หนึ่ง ฟังประกาศการแจ้งเตือนและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด สอง ตรึงประตูหน้าต่างให้มั่นคง ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรขณะฝนตกฟ้าคะนอง สาม เตรียมอุปกรณ์จำเป็น เช่น เทียนไข ไฟฉาย ยาประจำตัวติดตัวตลอด สี่ ขณะฝนตกฟ้าคะนอง ห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ เสาไฟฟ้า และห้ามโทรศัพท์เด็ดขาด ห้า หากรู้สึกตัวว่าบ้านกำลังจะพัง ให้ห่อตัวเองด้วยผ้าห่ม หลบใต้โต๊ะ ใต้เตียง หรือที่แข็งแรงมั่นคง ภัยจากเหตุเพลิงไหม้ หนึ่ง ตั้งสติแล้วโทร หนึ่งเก้าเก้า สอง ใช้ถังดับเพลิงดับไฟ หากประเมินว่าเพลิงไหม้ในวงแคบและสามารถดับไฟได้ สาม อพยพผ่านทางประตูหนีไฟ ก่อนเปิดประตูให้ใช้หลังมือสัมผัสประตูหรือลูกบิด หากพบว่าร้อนห้ามเปิด และใช้เส้นทางอื่นแทน ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด สี่ หมอบคลานต่ำ ใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกเพื่อป้องกันควันไฟ ห้า หากติดอยู่ภายในอาคาร ให้ใช้ผ้าชุบน้ำอุดตามช่องว่าง รอบประตู หน้าต่างเพื่อกันควันไฟเข้า และพยายามขอความช่วยเหลือ เช่น โบกผ้า ใช้ไฟฉายส่งสัญญาณ ภัยจากความแห้งแล้ง หนึ่ง กักเก็บน้ำสะอาดและวางแผนใช้น้ำอย่างประหยัด สอง ดื่มน้ำบ่อยๆ หรือใช้ผ้าชุบน้ำประคบเพื่อลดความร้อนในร่างกาย สาม โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้ป่วยหมดสติ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในที่ร่ม จัดท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน คลายเสื้อผ้า และใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวเพื่อคลายร้อน สี่ รับประทานอาหารร้อนๆ และดื่มน้ำสะอาด เพื่อป้องกันโรคทางเดินอาหาร เช่น อุจจาระร่วง บิด อหิวาตกโรค ห้า ไม่อยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆ เพราะอาจทำให้เป็นลมแดดได้ ภัยหนาว หนึ่ง ดื่มน้ำให้เพียงพอ ความเชื่อเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายอบอุ่นเป็นความเชื่อที่ผิด สอง หากเป็นหวัดถ้าออกนอกบ้านให้สวมผ้าปิดปากป้องกันการติดต่อไข้หวัดสู่คนรอบข้าง สาม หากเปียกน้ำรีบเช็ดตัวให้แห้งและเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีเพื่อป้องกันโรคปอดบวม สี่ รีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หากพบผู้ป่วยฉุกเฉินและระวังโรคที่มากับภัยหนาว ห้า ทำร่างกายให้อบอุ่น แต่ควรหลีกเลี่ยงการผิงไฟ เพราะควันไฟอาจอันตรายต่อสุขภาพ หก เก็บกวาดเศษใบไม้ ขยะรอบบริเวณบ้าน เพื่อป้องกันไฟไหม้